วิธีการสำหรับไป Glast Heim นะ เมืองใหม่นะ เปิดซองจดหมายก่อนอันดับแรก เปิดปุ๊บ มันก็จะมาเด้งอยู่ตรงนี้ เราก็ไปกดตรงนี้เลยคำขอ Eden Group นะครับ ไป Glast Heim พอทำเสร็จปุ๊บ มันก็จะกดกดไปนะเพื่อนๆ ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ก็คือ ของที่มัน drop นะครับ อ่า ที่มันมีทั้งหมดในกิจกรรม Glast Heim นะ ระยะเวลาทั้งหมด สิบสาม วันนะครับ เนี่ย อันนี้ก็คือตารางหน้าตารางการแลกนะ ของที่หน้าแรกก็ costume ปะเพื่อนๆแลกอะไรอะ costume แหละไม่ค่อยมีอะไร อันนี้มัน ไม่ได้มีจิตเงามืดไงถ้ามีจิตเงามืดเนี่ยอันเนี้ยสำคัญครับแต่อันนี้ไม่มีจิตเงามืดมีแค่โอริดิคอนเหมือนก็แพ็คเหมือนแพ็คเติมเงินร้อยวันนั่นแหละ ก็มีแพ็คอัปเกรดหินอัปเกรด สองแพ็คโอริดิคอน แถนหินตีบวกแล้วก็แพ็คแมวแค่นั้นเอง นะครับก็ไม่ได้ผมว่าเฉยๆนะแต่อันเนี้ย มันก็จะเอาไว้คำนวณได้นะครับสำหรับคำนวณยังไงนะสมมติเพื่อนๆแบบว่าอยากจะตีบวกเนี้ยอ่าสมมติเพื่อนๆลองดูในราคาในตลาดเนี่ย Enrich Oridecon หนึ่งชิ้นเนี่ยตอนนี้กี่บาทเพื่อนๆลองไปคำนวณดูเนี่ยอันนี้วิธีนะ ตัวอย่างไหมอ่ะก็ไม่น่าไม่ได้ยากนะเพื่อนๆดูช่องนี้มาเยอะแล้วน่าจะเป็นกันหมดแล้วมั้งนะครับก็ง่ายๆก็ดูว่า Enrich Oridecon ตอนนี้เท่าไหร่ เก้าพันเก้าร้อย ใช่ไหมแล้วเราก็ไปเทียบย้อนกลับไปว่า ไอ้นี่เท่าไหร่ไอ้ตัว พวกของพวกนี้ที่ใช้ในการแลกอะรวมแล้วมันใช่ เก้าพันเก้าร้อย ไหมก็คิดย้อนอารมณ์คล้ายๆนี่เลยถ้าเปรียบเทียบมันก็เหมือนกับแลกร้อยชั้นก็ไปเทียบกัน ร้อยชั้นคุ้มกว่าไหม หรืออันนี้คุ้มกว่าอันนี้เท่าไหร่อ่ะลองมุดลองคิดดูอ่ะลองคิดดูเล่นๆก็ได้อ่ะ ร้อยแปดสมมุติราคานะตอนนี้นะร้อยแปดคูณกับสี่สิบห้าถูกไหม สี่พันแปด หกสิบ ได้ Enrich Oil ขั้นหนึ่งก้อนนะอันนี้เก้าสิบกี่บาทเนี่ยเก้าสิบคูณห้า เก้าห้าสี่สิบห้าใช่ไหม สี่พันห้าร้อย ประมาณนี้นั่นคร่าวๆนะ อันนี้ เก้าพัน กว่าแล้วนะครับอันนี้เท่าไหร่สามสิบโอ้โหอันนี้แพงนะสามสิบ สองร้อยก็คือ หกพัน ใช่ไหม หมื่นห้าพัน คุ้มไหมล่ะ ไม่คุ้มอ่ะใช่ไหมถ้าสมมติจะแลกนะหลักๆก็ส่วนใหญ่ก็เน้น costume ป่ะแลกได้ยี่สิบวันเลยแต่ไอ้ burn โอดินแล้วได้ของรางวัลน่ะมันอยู่ถึงสิบสามวันผมว่าไม่อร่อยผมว่าไอ้กิจกรรมดองโอดินที่สำคัญกว่าไอ้อันเนี้ย คืออันที่ผ่านมา ลอยกระทงได้กระต่ายอันนี้ได้อะไร costume ถูกเทียบกันดิเพื่อนๆอันไหนคุ้มกว่า กระต่ายถูกปะแต่จริงๆกระต่ายก็ไม่ค่อยอะไรมากมายนะบวกสิบห้ามายังเออบวกสิบห้ามายังอ่ะ เดี๋ยวดูหลอมดิถ้าอยากรู้ก็ต้องไปดูที่หลอมอะ ถ้าอยากรู้เนี่ยเพื่อนๆมาดูที่หลอมเลยมาหรือไม่มาเนี่ยมาดูตรงนี้ ปรับแต่งอุปกรณ์ เหมือนไม่มีนะ ตีบทได้ สิบสอง อยู่ เอช ดี Oridicon มีแค่ เอช ดี Oridicon อยู่ ยัง ยังไม่มา มีแค่ ออฟแมว แลกชุดกดหนึ่งครับ และไม่แลกชุดกดเก้านะ ไม่สนใจแลกอะไรเลย เอางี้ไม่สนใจแลกอะไรเลยกดเก้า อยากสนใจแลกแค่ชุดกดหนึ่งแล้วกัน โหหนึ่งมันเยอะเนี่ยเห็นปะหนึ่งเยอะแล้ว สนใจใส่เดี่ยวกับทีมงาน ใจเย็นคุณพลตะวันคุณเนี่ยไม่ได้เล่นแล้วเอาไอ้คุณอ่ะคุณเนี่ยสบายแล้วลอยลำโอ้ยงั้นว่าหนึ่งเยอะนะ หนึ่งเยอะหนึ่งเยอะโอเคจบแล้ว อืมอืมก็คือเอาชุดแหละส่วนใหญ่ เอ่อแลกชุดนะครับก็เยอะอยู่เยอะอยู่นะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูจากตรงนี้อะไรน่าจะขาดนะไอเนี่ยใช้ปาปิรุตเก้าร้อยอัน เหรียญใช้แปดร้อยอันนี้ใช้พันสองอันนี้ใช้พันหกก็ชัดแล้วว่าไหนจะขาดอย่างที่ผมบอกไปนะครับเรื่องนี้การดูของเนี่ยมันต้องแบ่งเป็นสองปัจจัยนะอันนี้พันหก อันนี้ใช้พันสองเหรียญใช้แปดร้อยปาปิรุตใช้เก้าร้อยนะครับฉะนั้นอะไรมากสุดอันนี้นะครับ Dilapidated เนี่ยไอ K-pot เนี่ยพันหก รองลงมาก็คือ Tablet Fragment ก็คือพันสองอันนี้ใช้เก้าร้อยปาปิรุตนะครับกระดาษ อันนี้น้อยสุดเลย Ancient Coin น่าจะฉะนั้น Ancient Coin ถ้าดูจากตรงนี้คร่าวๆ Ancient Coin ก็น่าจะล้นในตลาดแล้ว อืม มีหกร้อยกว่าอันนะครับ อ่าปะ Ancient Coin ใช้น้อยสุดจากการดูจากชุดนะแปดร้อยอันเดี๋ยวต้องลองไป burn สองพัน ผมได้หนึ่งร้อยหกสิบชิ้นใช่ไหม สองพัน ได้หนึ่งร้อยหกสิบชิ้นสิบวันก็ หนึ่งพันหกร้อย เฮ้ยเหรอเฮ้ยน้อยนะน้อยอยู่ถ้างั้นไม่พอนะถ้าจะเอาชุดต้องซื้อเนี่ยถ้าดูทรงแล้วอะโอดิน สองพัน กว่าไปผ่านก๊อปบินได้หม้อดินมาประมาณสองร้อยสามสิบหม้อสมมุติตีเป็นเลขกลมๆแล้วกัน สองพันสองร้อย ไปเลยแล้วกันนะเพราะว่าคนนึงได้หนึ่งร้อยหกสิบคนนึงได้สองร้อยกว่าผมว่า สองพัน คือสองร้อย นะก็ตีไปหนึ่งต่อสิบอัตราหนึ่งต่อสิบถ้าผมคิดว่า วันหนึ่ง เราใช้โอดินแค่ สองพัน นะไม่ได้ดองอะไรมาก่อนนะเอาวันละ สองพัน ไปเลยนะเอาจากสถิติที่เพื่อนๆพูดนะ สองพัน ได้สองร้อยอ่ะสมมตินะสมมตินะผมไม่รู้ว่ามันต้อง test เยอะอันเนี้ยผมว่ามันต้องไป test ดูนะว่าของแต่ละอย่างผมว่าเอาจริงๆนะถ้าดูจากราคาแล้ว ของแต่ละอย่างน่าจะ drop ไม่เท่ากันด้วยนะดูทรงแล้วอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าทำไมแต่ละอย่างมันไม่เท่ากันก็ไม่รู้ราคานะครับไอเนี้ยสองร้อยกว่า ถูกปะทางทั้งที่ดอยอยู่ในตลาดแต่อันเนี้ยหนึ่งร้อยยี่สิบราคาเริ่มต้น แต่มีคนขอซื้อ ใช่ไหม rate ราคาที่มันตั้งต้นเนี่ยไม่เท่ากันนะสังเกตดูนะอ่ะทีนี้สมมุติผม ปิดประเด็นเรื่องอัตราการ drop ไปเลยนะ อัตราการ drop ของนะ ให้เป็น หนึ่งต่อสิบ นะครับโอดินนะ get นะ ฉะนั้นใช้ สิบ โอดิน drop หนึ่งชิ้น อะไรประมาณนี้นะ อันนี้คร่าวๆนะ เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่าง ใช้เท่าไหร่ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ย ทั้งหมดในการแลก ชุดเนี่ย เท่ากับ สี่พันห้าร้อย ชิ้น ฉะนั้นเราจะขาดอยู่นะ เราจะขาดอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ที่ผมคิดไปเมื่อกี้ ฉะนั้นไอ้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชิ้นเนี่ยเพื่อนๆต้องไปซื้อเพิ่ม ถามว่าซื้ออะไรคุ้มที่สุดก็คือซื้ออะไรที่มันถูกที่สุดนั่นแหละ ก็อย่าไปซื้ออะไรที่มันแพงแล้วกันนะ เออถ้าอัตรา drop มันเท่ากันนะครับ โดยที่เงื่อนไขอัตรา drop เท่ากันนะ สมมติฐานผมนะ ไม่รู้ว่ามันเท่ากันเปล่า มันต้องไป test อ่ะ เพื่อนๆต้องไป test เลยอ่ะว่า test ร้อยโอดินตีนี่ที่มัน drop tablet fragment test ร้อยโอดินไปตีเคพอต test ร้อยโอดินไปตี Ancient Coin test ร้อยโอดินไปตีปาปิรุตอ่ะ เพื่อนๆต้องไป test เลยถ้าจะเอาแบบเป๊ะๆอะนะครับ ก็อันนี้แหละขาดทุกเซิร์ฟนะ มันใช้เยอะสุดไงตามนั้นนั่นแหละ ส่วนนั้นเนี่ยชัดแล้ว ชัดแล้วว่าคนส่วนใหญ่ อันเนี้ยดูไม่ต้องดูจากช่องผมก็ได้ ดูจากคนส่วนใหญ่ในตลาดกลางก็ได้ คนทั้งประเทศเนี่ย คนที่เล่นไกอาร์อะเซิร์ฟไกอาร์เผื่อเผื่อเหลือเผื่อขาด แต่เซิร์ฟอื่นก็น่าจะเป็นเหมือนกันอ่ะ ก็ชัดแล้วว่าคนส่วนใหญ่เขาแลกอะไรอ่ะใช่ไหมไม่ต้องถามช่องผมหรอกหนึ่งกับเก้าเมื่อกี้นี่จบเลย ดูจากตลาดกลางก็ได้ว่าคนส่วนใหญ่อยากแลกอะไร ชุด costume เพราะไอ้แคร์คอร์ดใช้พันหก อย่างอื่น ไม่ขาดจบไปนะ สำหรับ costume คิดแบบคร่าวๆนะครับคร่าวๆนะรอบนี้เพราะว่าไม่ค่อยดึงดูดพูดตรงๆผมเฉยๆ สัตว์เลี้ยงมีปุ่มมาใหม่ด้วยนะครับ ปุ่มอะไรวะเนี่ย อ๋อ ปรับค่าคุณสมบัติ เอา status มา weight ใหม่อ่ะ เออ ไม่น่าจะมีอะไรนะ น่าจะอย่างนั้นนะ ก็คืออย่างเช่น สมมติคีเราตัวเนี้ยมีหนึ่ง อ่า แต่ P damage reduction เรามามาแปดเนี้ย เราก็ใช้น้ำยาเนี่ยรีรีใหม่ แบบ weight ใหม่ balance ใหม่อย่างเงี้ย patch นี้อัพ status เก้าสิบ ได้ยังครับ ได้แล้วครับ อ่ะ หั่นราคา สี่ นาทีน่าจะพอ กติกาหั่นราคาก็ชัดๆอ่ะเพื่อนๆ costume คือกิจกรรมนี้มา costume รัวๆ ไม่มีอะไรเลย แล้วก็แฮชการ์ดเทมใช่ไหม ตามเนี้ยครับ ราคา สอง ล้าน ถ้าเพื่อนๆไม่หั่นราคา หั่นราคาอ่าอันดับแรกเรากดหั่นราคาเองก่อนเนี่ย มันก็จะถูกลงไปจาก สอง ล้านก็เหลือล้านแปดลดไปแสนแปดอ่าสามหมื่นเจ็ดคูณห้าทีเนี้ยเพื่อนๆไปเชิญชวนเพื่อนได้ แต่มีเงื่อนไขอยู่ สอง กรณีด้วยกัน หนึ่ง คือต้องเป็นผู้เล่นใหม่เลย สอง คือต้องเป็นผู้เล่นที่ return นะ คือกลับมาเล่นใหม่ นะครับ ซึ่งเงื่อนไขก็เยอะอีกอะปวดหัวปวดกระบาลนะครับ ก็คือผู้เล่นใหม่จะต้องมีเลเวลสามสิบห้าเลยนะ อ่าใช่ไหมผู้เล่นใหม่เนี่ยต้องเป็นผู้เล่นที่มีเลเวลสามสิบห้าคือต้องปั้นตั้งแต่เลเวลหนึ่งไปถึงสามสิบห้าถึงจะสามารถกดให้เราได้ อันที่สองอีกอันหนึ่งคือผู้เล่น return นะครับคือผู้เล่นที่กลับมาเล่นใหม่ ต้องเป็นผู้เล่นที่ไม่ได้เล่นตั้งแต่วันที่สิบแปด อ่าตั้งแต่วันที่สิบแปดเลยนะไม่ได้เล่นเลยนะ ถ้าเข้าวันที่สิบเก้ามาจบแล้ว ดี เอ็น ก็ base level สี่สิบสำหรับผู้เล่นที่ return ถึงจะกดให้เราได้ นี่ไงยอดเงินหั่นราคาจะเป็นแบบสุ่ม ในช่วงอีเวนต์มีโอกาสหั่นราคา costume กะลาสีเหลือศูนย์คริสตัลเลยนะ สมมติถ้าเราหั่นเองแล้วมันจะเหลือเท่าไหร่อ่ะลองคำนวณเล่นๆเอาอย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ยคำนวณกันว่าคูณห้าแค่ครั้งแรกฉะนั้น มันก็จะได้วันละ สามหมื่นเจ็ดพัน ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ลดไป ห้าแสน กว่า ลดไปประมาณ ห้าแสน ชุดเนี้ยเหลือจะประมาณล้านห้าถ้าเราแบบกดเองหมดเลยนะ ต้องเชิญเพื่อนว่ะ เพื่อนหั่นเนี่ย คีห้าเท่าทุกครั้งที่หั่นเลยนะโหต้องสิบคนเลยว่ะ เนี่ยสิบคนถ้าเอาสมมติเพื่อนหั่นให้ได้แสนห้านะ สิบคนล้านห้าต้องสิบคนเลยอ่ะโอ้โหต้อง maximum break อ่ะถึงชุดจะฟรีอ่ะสิบคนอ่ะต้องเป็นอย่างน้อยสิบคนต้องสิบคนอย่างน้อยต้องสิบคนถึงจะเหลือศูนย์โดยประมาณนะผมว่าเฉลี่ยเฉลี่ยแสนสองถึงแสนแปดอย่าลืมหั่นราคาฟรีนะครับรีทุกเที่ยงคืนข้อควรระวังใช่ไหม ไม่สามารถใช้หลายบัญชีในอุปกรณ์เดียวเพื่อขอให้เพื่อนช่วยหั่นราคาในเวลาเดียวกันและไม่สามารถมีตัวละครหลายตัวในหนึ่งบัญชีเพื่อให้เข้า เข้าร่วมหั่นราคา แต่ผมว่ามันเขียนแค่ระวังไว้อะตรงนี้นะ แต่ผมว่าน่าจะทำได้นะอย่างที่คุณไลแลนด์ทำมาแหละกิจกรรมเหนื่อยมากมันกดหั่นในเว็บนะโหมดไม่ระบุตัวตนในโคมก็กดได้แล้วเอาแล้ว <laughs> นี่ไง ช่องเรา ช่องเราเนี่ยนะ ชอบมีลู่ทาง มีทางออก เอ่อขุดแร่ปรับตาม patch สรุปขุดแร่ไม่ bug ใช่ไหม แก้แล้วเรียบร้อย ขุดแปดตอนนี้ได้ขุดหนึ่งใช่ไหมแปดได้แร่เลเวลหนึ่งเต็มเลยโหสบายใจว่ะ ผมลอยตัวว่ะ ผมขุดแร่เลเวลสองตามตาม patch ครับมันลด stamina จากสี่เป็นสามไหนลองคิดเล่นๆนะปกติ สองพัน เนี่ย เราขุดได้ห้าร้อยทีใช่ป่ะแต่ตอนนี้ขุดแร่เหลือสาม เพิ่มมาอีกหนึ่งร้อยหกสิบทีสมมุติแร่โอ้โหแร่แล้วหนึ่งยี่สิบสามบาท ยี่สิบสามบาท น่าจะขาดทุนอยู่ดีอะ ต่อให้ได้ขุดเยอะขึ้นนะนักผจญภัยที่รักนะครับสำหรับปัญหาทางท่านเราติดตามมาเยอะหากมีคำพูดอะไรจะจะชิบชิบเจ็บ สวัสดีนักผจญภัยขออภัยอย่างยิ่งในความไม่สะดวกในการเล่นเกมของท่าน patch เพราะเลเวลเก้าสิบ เวอร์ชันเมือง Glast Heim ได้มีการเพิ่มวัตถุดิบ life skill จำนวนมากโดยเหตุนี้ครับ รูปแบบผลของ life skill วัตถุดิบก็ขึ้นอยู่กับการปรับเพิ่มวัตถุดิบ life ดังนั้นในส่วนที่ขุดแร่ระดับสูง ออกแร่ระดับต่ำจึงเป็นการ setting ของเกม <laughs> และปรับวิธีการเล่นเลเวล life skill สูงสุดเลเวลเก้ายังมีวัตถุดิบ life มากมายครับไม่รู้ผมไม่รู้ <laughs> ผมลอยลำแล้วผมขุดแร่เลเวลสอง มาจากอดีต อย่างนี้ต้องบอกว่าอะไร ผมมาจากอดีตครับ ผม มาจากอนาคตและอดีตครับสรุปไม่ได้มีปัจจุบันเลย ไม่เคยขุดแร่อยู่แล้วดูประดิษฐ์เลเวลเก้าที่เพิ่มเข้ามาอันนึงนะคลาสเทมประดิษฐ์เลเวลเก้าทำอาหารอันนี้จอบขุดช้าเลเวลเก้าอันนี้จอบขุดเร็ว premium white medicine kit แล้วก็ พี วี พี premium white medicine kit อ่ะหมดแล้วมั้ง
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ฝากติดตามและกดกระดิ่งด้วยที่ Tticc และที่ขาดไม่ได้ผู้สนับสนุนเบื้องหลังทุกคนที่ให้ผมได้ทำคอนเทนต์ในทุกวันนี้ ขอบคุณมากครับผม